สวัสดีครับแม่ปุ๊กสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ดีค่
ับ
แม่ปุ๊กสวัสดีค่ะ
ะ
ครับผมแม่ปุ๊กฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ตั้งแต่ได้เต่ามาอันน่าจะได้เต่าหน่อยนี่
ครับ ใส่หยิบให้ขึ้นเบิ่งนะครับ
จ้ะ เต่า
เต่าน้อยอืม
จ้ะ เต่าหน่อยมาอันนี้ฝันเกี่ยวกับเพิ่นได้มา ก็สิเพิ่นมาให้โชคบ่จาก
อุ้ยเต่าสีทองตัวนี่
จ้ะมันกินเห็ดเพาะอยู่เพิ่นกินเห็ดเพาะอยู่
เต่าตัวนี้บ่ครับกินเห็ดเพอ
แม่น ไปหาเห็ด เพิ่นกำลังกินเห็ดอยู่ ได้มาแล้วฝันเกี่ยวกับเพิ่นตินี่
อืม
ให้แม่ปุ๊กถือโซ่นะคะแม่ปุ๊ก
นี่ระวังระวังกัดมือเลย
บ่กัดเพิ่นเพิ่นมีศีลอยู่ดอกคิดว่า
บ่
ถือโซ่บ่นะคะ
เต่า
โอ้สีอันเผือกสี
สี
สี
ทองเลย
ทอง
เผือกสีทอง
มันเต่าอีหยังล่ะนี่แม่ปุ๊กเขาเอิ้น รู้จักชื่อบ่ครับ
บ่จักชื่อแต่ว่าอั่น
กระดองงามเนาะนี่
กระดองลายเพิ่นโนนงาม
นู่นนู่นนู่นงามงามงาม
แต่ว่าบ่อยู่น้ำให้ลงน้ำบ่ลง
บ่ลงเลยบ่ครับ
บ่จ้ะ กินเห็ดกินผักบุ้ง
อืม
ไปเก็บเห็ดไปเจอกำลังกินเห็ดอยู่
จ้ะ จังว่าอั่นฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันเข้าไปในป่าอีกไปหาเห็ดคือเก่า
ครับผม
ก็กดว่าเอาเพิ่นไปนำใส่กระเป๋าไปคมเพิ่นพุดตัวหน่อยเนาะก็จับใส่กระเป๋าไปนำจังซี่หาเห็ด
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะ
<coughs> ไปในป่าจะมันหมองใดจำบ่ได้แต่ว่าหันมีเต่าเนี่ยหลาย
ครับ
ตัวหน่อยซ้ำนี่ก็มีแต่ตัวหน่อยซ้ำนี่กับแม่มันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เต่าตัวนี้ระบืนออกจากกระเป๋ายังว่า
โอ้ครับผม
เอ้าแม่เขาบ่ก็เลยว่า
ครับ
ก็เลยเพิ่นโดดลงไปเลย ไปสมกันจักตัวใดเป็นตัวใดบาดนี่
อืมๆๆครับๆๆ
ในความฝันนั่น
ค่ะ
ๆครับ
อ้าวตายแล้วเด้เต่าเสีย
อืมครับ
สิเฮ็ดจังไดสิจื้อได้ก็เลยวางสิยืนเว้าอยู่
ครับ
แนมหามันคือกันเบิดน่ะ
ครับ
บานมีเสียงผู้เฒ่าผู้ชายผู้หนึ่งฮ้องออกมาใส่ว่า สิยากบ่เพิ่นว่าเต่าต้นบืนลงหันก็เบิ่งทางหลังติล่ะเพิ่นว่าเลขอยู่ทางหลังมันนั่นตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
ในหลังเต่านี่ครับ
ในหลังเต่าตัวที่มันโดดลงน่ะเพิ่นว่า
ตัวนี้บ่
แม่นตัวที่ออกจากกระเป๋านี่
อืมนี่ๆตัวนี้ล่ะครับ
บาดนี้อัน
ส่องมึงไปนำกัน
เลขตัวใดล่ะคือสิจักบ่ได้เขียนไว้ก็เลยว่าเออมึงแนมไปเบิ่งโลดแล้วว่า
อืม
ก็เลยแนมหา มันก็มีเลขอยู่หลังเต่า
ครับ
หลังเต่าตัวนี้ล่ะ
สองตัวหรือสามตัวล่ะ
สามตัว
ห้วยครับ ครับผม FC
แนมหาก็คือตายแล้วเด้เต่าเสียมันจะมาคือกันเบิดแท้เต่าก็เลยว่า
ครับ
บาดก็แนมไปหาเต่าตัวที่มีตัวเลขของเจ้าของบ่ได้เขียนเนาะ
ครับ
แต่ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นมาใส่ สิหายากหยังแล้วว่าเลขอยู่หลังมันนั่นแล้วว่าตัวที่มันโดดลงหันนั่นแล้วว่า
ครับ
ค่ะ
ก็แนมหาโดดเห็นเลขอยู่หลังเต่านี่
ค่ะ
ตัวแดงจึงคืงอยู่
สีแดงเลย
แม่น
ครับ
ก็เลยเบิ่งเห็นเลข914
อุ๊ยๆๆ 914เอา FC เบิ่งนำ
แม่น 914เลขอยู่หลังเต่าเห็นหั่นก็ดีใจว่าโอ้ตัวนี้บ่ก็เลยจับขึ้นมา
อืม
ค่ะ
เต่าม่วนนั้นหายเบิดเลยบ่มีเต่าเลย
ครับ
หายไปเลย
หายไปเลยก็ฮู้เมื่อตื่นขึ้นมาโอ้ยก็ไปเบิ่งเต่าเจ้าของที่เจ้าของเอาไว้นั่นยังอยู่ตัวนี่ก็เลยว่า
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตกใจเบิดว่าแม่นเพิ่นเสียฝันว่าพาเพิ่นเข้าไปหาเห็ดในป่าแสดงว่าไปพ้อแม่กับน้องกับหมู่เพิ่น
อืม ครับโอ้
คือกันซ้ำกันเบิดเลย
ครับ แปลกเนาะ
เฮ็ดจั่งใดสิพ้อก็เลยว่าหรือเพิ่นให้โชคบ่
เพิ่นให้โชคแล้วเพิ่นบอกเลยโตแดงเลย
แดงเลยอยู่ทางหลังผู้เฒ่าผู้ชายเอิ้นมาใส่ว่าสิหายากหยังล่ะว่าเลขอยู่หลังมันนั่นล่ะว่า
อืม ครับ
บ่ได้เขียนไว้ได้ก็เลยว่าเออมึงแนมมึงโลดล่ะว่า
อืม ครับ
ก็แนมเบิ่งบาดพอได้เต่าตัวนี้มาโลด ม่วนอื่นบ่มีเลยเต่าน่ะก็ฮู้เมื่อขึ้นมาก็ลุกมาส่องเบิ่งเต่าว่ามันเสียอีหลีบ่
โอ้
ค่ะ
ตกใจ
จะเอาไปคืนเพิ่นอยู่บ่ล่ะสิเลี้ยง
สิเลี้ยงบ่คืนเพราะว่าเพิ่นอยากมาอยู่นำแล้วว่าเพิ่นจั่งให้เห็น
โอ้เพิ่นอยากมาอยู่นำแหล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
จ้าเพิ่นสิมาให้โชคบ่จัก
เต่าสีทองเนาะค่ะเนาะ
อืม
หาบ่มีเด้นี่ก็เลยว่าสิเลี้ยงนะ
เต่าสีทอง
โอ้งามเลยนี่
ค่ะ
เต่าก็ตัวน้อยๆซ้ำพกพาได้นะ
พกพาแ
ค่ะ
<laughs> ให้เพิ่นกินเห็ด
บบพกพา <laughs> พกพาคือมือถือนี่เนาะครับเนาะ
จังว่าใส่กระเป๋าไปนำหาเห็ดจะว่าฝันว่าเพิ่นเสียนั่นตั่ว
ค่ะ
อืม
ตกใจ
ลายงามเด้นี่
ขาก็ทองเด้ขาก็เป็นสีทอง
ขาก็สีทอง
ค่ะ
บ่แม่น
เออ
สีทองหมดเลย
เต่าดำทองเบิด
อืมนี่สีทอง
ลายงามลายทั้งขอบนี่งาม
ลายงามเนาะครับเนาะพู้นน่ะ
จ้ะ
หน้าก็อุ๊ย
บ่ค่อยเห็นส่วนมากเห็นแต่เต่าสี
หัว
ค่ะ
ดำ
แม่น
หัวก็สีทองเลย
ก็เลยว่าเพิ่นมาให้โชคบ่เห็นตัวเดียวหนึ่ง
อืม
ขากับสีทอง
เอาโชคใหญ่นำเพิ่นซะก่อนจั่งอันนั้นเนาะครับเนาะแม่ปุ๊กเนาะเลี้ยงเพิ่นไว้ก็ได้
<laughs> เลี้ยงเพิ่นไว้ซะก่อนถ้าเพิ่นให้โชคไปเรื่อยๆบ่จัก
ครับ อืม ครับ
สีทอง
พะงกหัวสิเพิ่นน่ะก็พะงกหัวเฮ็ดคือกระปอม
ค่ะ
อืม
อ๋อ
<chuckles>
จังว่าโอ้บ่เคยเห็นเลี้ยงเบิ่งก่อน
ครับ
เด้ๆพะงกหัวนั่นเด้
ค่ะอ่า
นั่นเออ
เพิ่นสิพะงกหัว
นั่นๆๆๆๆ
นั่น
<laughs>
<laughs>
หรือเพิ่นสิให้โชคใหญ่บ่จังว่า
อืมอ้าวว่าถ้าฝันอีกเนาะครับเนาะ FC เนาะเนี่ย
จ้ะ ได้มาก็บ่คันฝันเกี่ยวได้มาหว่างอาทิตย์หนึ่งนี่
อืมครับ
มีเมื่อคืนนี่ฝันเกี่ยว
อ๋อ
ๆกำลังฝันเมื่อคืนนี่
กำลังฝันเมื่อคืนเกี่ยวกับเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ เพิ่นมาให้โชคเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นให้โชคบ่จัก
ครับผมตัวเลขของแม่ปุ๊กก็จดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขไว้แคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่ครับสองตัวมีบ่ล่ะครับแม่ปุ๊ก
ค่ะ
บ่ตัดเอาโลดนำหันหั่น
ตัดเอาในนี้แล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ 91 94 14 49เท่านั้นล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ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 
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ปุ๊กขอบคุณ
ขอบคุณครับแม่ปุ๊กขอบคุณครับ
ค่
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ปุก ฝันเห็นเต่าค่ะท่านผู้ชมเต่าสีทองเห็นตัวเลขอยู่หลังเต่านั่น914 914ตัดหน้าตัดหลังเหรนเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับแม่ปุกประจำงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมั่นๆเฮงเฮงรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ